สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวโซโรจูโร่กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแปลสกิลหรือว่าการดูสกิลของโซโล แต่ละสกิลเนี่ย คลิปนี้จัดให้เพื่อนๆทุกคนเลยครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าโซโรจูโร่เนี่ยจะเป็นสาย damage ซึ่งเป็น damage ที่เป็น damage แรงมากๆครับผม และตอนนี้นะครับโซโรจูโร่ของผมอยู่ระดับ สอง ดาวแดงเวล หนึ่งร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูที่สกิลแรกกันของโซโรจูโร่กันก่อนนะครับ สกิลนี้มีชื่อว่าวิชาสามดาบพายุนรกคลั่ง สกิลนี้นั้นจะใช้ตอน turn ที่ หนึ่ง และก็ติด cooldown สี่ turn จะใช้อีกทีตอน turn ที่ ห้า นั่นเองครับโจมตีใส่ศัตรูสองตัวแบบสุ่มนะครับ และมอบสถานะเงียบให้กับศัตรูที่โดนโจมตี และตัวละครที่เป็นสายพลังโจมตีนะครับ จะโดน damage แรงขึ้นอีกสำหรับสกิลนี้นั่นเองครับ แล้วก็เจ้าสถานะเงียบเนี่ยจะเป็นสถานะที่ทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถออกสกิลได้นั่นเองครับผม จุดเด่นของสกิลนี้นะครับ จะมอบสถานะเงียบให้ศัตรูทั้งหมด สอง ตัว และก็มอบ สอง turn นะครับ คือศัตรูที่โดนสกิลนี้เข้าไปเนี่ยสอง turn แรกจะไม่สามารถออกสกิลได้เลยนั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่สกิลต่อมาของโซโรจูโร่นะครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลติดตัวนะ สกิลนี้มีชื่อว่าจิตสังหารนั่นเองครับผม ซึ่งสกิลนี้นั้นจะเพิ่มพลังโจมตีอัตรา critical และความเร็วของโซโรจูโร่นั่นเองครับ สกิลนี้ไม่มีอะไรมากครับผม เพราะว่าสกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลที่เพิ่ม status พื้นฐานให้กับโซโรจูโร่นั่นเองครับ เรามาดูที่สกิลต่อมานะครับ สกิลนี้มีชื่อว่าวิชาสามดาบดาบปราบพยัคฆ์นั่นเองครับผม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลวิชาสามดาบดาบปราบพยัคฆ์หรือเปล่านะ ถ้าไม่ใช่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สกิลนี้จะใช้ตอน turn ที่ สอง และติด cooldown ทั้งหมด สี่ turn จะใช้อีกทีตอน turn ที่ หก นั่นเองครับผม สกิลนี้จะโจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุด หนึ่ง ตัวนะครับ และหากศัตรูนั้นมีเปอร์เซ็นต์เลือดต่ำกว่าที่กำหนดนั่นก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดเช่นกันครับผม เลเวลแรกเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลที่สอง โดนความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเลเวลที่สาม โดนความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าหากโซโลจูโร่เนี่ยฆ่าศัตรูด้วยสกิลนี้ได้โซโลจูโร่นั้นจะได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยเลเวลหนึ่งเพิ่มขึ้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลที่สองเพิ่มขึ้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเลเวลสุดท้าย เลเวลที่สามเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เรามาดูสกิลสุดท้ายนะครับของโซโรจูโร่กันบ้าง สกิลนี้มีชื่อว่านักดาบผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองครับ จะเป็นสกิลติดตัวนะ เมื่อโซโรจูโร่โจมตีเป็นตัวแรกนะครับ จะเพิ่มความเสียหาย และก็อัตรา critical ตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดนั่นเองและมีโอกาสตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดที่จะสร้างความเสียหายอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งตัวนั่นเองครับผม ก็คือเหมือนเป็นการสร้างความเสียหายเพิ่มจากศัตรูที่เราโจมตีอยู่แล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับคำว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดของผมเนี่ยมันจะอยู่ตรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ที่ผมใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดก็เพราะว่าเจ้าเลเวลหนึ่งเนี่ยมันจะบวกอยู่เท่านี้ ส่วนเลเวลที่สองเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น และเลเวลที่สามนะครับก็จะเพิ่มขึ้นอีกเช่นกัน ผมก็เลยใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดละกันเนาะหรือว่าตามเลเวลประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปดูสกิลของโซโรจูโร่กันบ้างนะครับว่าสกิลโซโรจูโร่นั้นแรงขนาดไหนและมีรูปแบบเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เจอหนูทดลองที่เราจะมารีวิวโซโลแล้วนะครับ นั่นก็คือลอวานโนคุนิเลเวลห้าสิบเจ็ดนั่นเอง ทีมเขาประกอบไปด้วยบรูคนะครับบรูคเจ็ดดาวโซโรจูโร่คิซารุลอวานโนคุนิแล้วก็รุจินะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สกิลแรกนะครับ พายุนรกคลั่งนะครับผมนี่เป็นสกิลแบบนี้เลยโจมตีศัตรูสองตัวนะครับ แล้วก็ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยมีโอกาสติดสถานะเงียบด้วยนะครับผมสถานะเงียบเนี่ยจะทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถออกสกิลได้เป็นเวลาสอง turn นั่นเองครับผมอ่าอันนี้โซโลจูโร่ฝั่งนั้นก็ใช้พายุนรกคลั่งกลับคืนมานะครับ แล้วรอผมก็ฮิวนะครับรอผมเนี่ยค่อนข้างที่จะฮิวแรงเลยนะครับ นี่ครับสกิลที่สองคุณผู้ชมเห็นไหมครับดาบปราบพยัคฆ์เมื่อสักครู่นี้เล่นเอาโซโลจูโร่ฝั่งนั้นน็อกไปเลยครับผม damage แรงมากๆครับสำหรับสกิลนี้ แล้วก็มีโอกาสฮิวเลือดด้วยนะครับ สกิลแต่ละสกิลของโซโลเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับผมตัวละครในเกมนี้เนี่ยสกิลไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่แต่ว่าสกิลของเกมนี้นะครับมีความสำคัญค่อนข้างที่จะมากเลยครับผม และรูปแบบการโจมตีต่อมาจะเป็นการโจมตีแบบธรรมดานั่นเองครับผมจะเป็นการฟันเฉือนชิ่งๆนะครับ และ turn ที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีธรรมดาเช่นกันนะครับ อู้เมื่อกี้ติดคิด้วยนะ แรงมากๆเลยครับผม และพอมาถึงรอบที่ห้านะครับโซโรจูโร่ของผมเนี่ยจะใช้พายุนรกข้างอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับผม damage ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวสกิลของโซโลจูโร่นะครับผม คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมรีวิวตัวไหน อยากให้ผมทำตัวอะไรต่อเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยครับผม และสำหรับคนที่อยากได้รูปแปลภาษาไทยนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่แฟนเพจ Necross Gaming ของผมเลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม